เราก็อ้างได้ว่าเรายังไม่มีรองเท้าใหม่
<laughs> ตอนนี้ครับก็ ถึง เส้นชัยครับบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ครับผมก็มาพร้อมกับพศเยาะครับแล้วก็พี่มนครับ มาด้วยกัน เพื่อนๆเขาคง
สายเทรลวิ่งวิ่งวิ่งเดิน
ใช่ครับก็ เราเป็นสายเที่ยวกัน นี่ก็จะเตรียมไปภูกระดึงด้วยกันนะครับ ก็สนุกสนานกันครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันครับ ถือว่าสนุกสนานกันได้บุญ ทำบุญร่วมกัน <laughs> พี่อ๋อยรอรับผมละ บรรยากาศนะรวม
แสงมันย้อนอ่ะพี่โอ
ไม่ใช่เนี่ยเฮียชายใจดี ครับผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งของทีมวิ่งนครพนมเรานะครับเฮียชาย
มาจะใส่
ครับ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมหยิบเอง ขอบคุณมาก
สปอนเซอร์ตัวจริงเหรอ
เดี๋ยวดูบรรยากาศ ทั่วๆไปของงานครับ อาหารการกินเยอะมาก พี่ลานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่ลานครับแต่วันนี้พี่ลานไม่ได้วิ่ง
เจ็บขา
เอาเจ็บขา
ขาบวมเลยพี่
พี่ลานมาบริการแตงโมครับ
บริการแตงโม
มีแตงโมด้วย กล้วยด้วยโอ้เยอะแยะ ลุงสตีฟครับ
อิ่มสำราญ
เป็นฝรั่งที่พูดไทยชัดมาก
สับปะรดร้อนสดๆนัว
ครับผมครับลุงสตีฟ
ชมเชย
ครับ
ครัวนะทำงานทั้งคืน
เนาะ
บริการพวกเรา
<laughs> ครับ โอเคครับลุงสตีฟครับ
สุภาพสตรีหน้าตาดียังไม่มีสามีส่งเสียงทีเพื่อน แนะนำขึ้นมาเขาจัดให้ตามขอเลยช่วงนี้ กับผลงานเพลง
นี่อาหารนะครับจาก
คนสุดท้ายยังอยู่โบสถ์หนองแสงอยู่นะครับไม่ต้องรีบ
ทีม อะไรนะ ยูบอทองแสง
คนสุดท้ายยังอยู่โบสถ์หนองแสงอยู่ไม่ต้อ้งรีบ
โอ ยพี่สิงห์ก็พูดแม้ซะแบบคนที่เขาได้ยินเขาจะท้อเลยนะ
เขาวิ่งรอบสอง
<laughs> ใช่ไหมอ๋อ
ไปเช็คมาแล้วเหรอ
อันนี้ป้าติ๊กครับป้าติ๊กคนสวยกลุ่มล็อกโห
ไข่เด้อค่ะไข่แอดมุดเด้อค่ะ
อ๋อ มีข้าวซอยด้วยครับข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอย
บ้านเฮาฮ้องว่าข้าวซอยมีเค้กด้วยครับ
ข้าวซอยของเหนือ
ครับ
ข้าวซอย
มีหลายไส้บ่ครับปาติ๊กนี่
มีหลายนั่น
น่าจะมีหลายไส้อยู่นะครับ
มีหลาย แบบ
ข้าวซอยก็จะเป็นอาหารพื้นๆของทางจังหวัดนครพนมครับก็อาจจะมีทั่วไปทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าเนี่ยครับนี่อร่อย
ซอยวอ
ซอยวอครับเป็นภาษาเวียดนามนะครับเรียกว่าซอยวอ
เดี๋ยวจะหาให้
ดูครับ เรามาดูอาหารการกินกันครับทีนี้ อันนี้แหละครับปาติ๊กนี่
ซอยโง
ซอยโงโงก็คืองา
โงก็คือข้าวโพด
ข้าวโพด
ผสมข้าวโพดไง
อันนี้เป็นภาษาเวียดนามนะครับเป็นภาษาเวียดนาม
ซอยวอ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ซอยวางวางนี่คือทองคำ มันเป็นสีทองไง
เนี่ยครับได้ความรู้เลยครับ เพราะว่าหลายไส้อยู่นะปฏิผมยังไม่เห็นมันบางเจ้าจะมีสีเขียวๆนะเอาข้าวมาย้อมสีเป็นสีเขียว
นี่สีเหลืองผมกิน
ซอยวอ จำไม่ได้เลยแหละซอยวางซอยวอ
วางนี่หมายความว่าทอง สีทองไง
อันนี้น่ากิน
ผมมากินในสีนี้แหละเวลาน้อยๆมาเห็นสีเขียวเหลืองขาวไปนี่ผมกินเลย
อันนี้ซอยวอ
ซอยวอ
วอ
วอที่แปลว่า
วัว
วัวงัว สวัสดีครับ น้องบอม เข้าเวลา
นี้ ไม่มีใครตามครับ มาเพจปี ต้นปี
บอมไม่มี easy บ้างเลยอ่ะบอม
ซัดอย่างเดียวเลย
ซัดอย่างเดียว
เดินมาเพจ430กับน้องฟุกครับประมาณ2 โล
เข้าพร้อมกัน
นิดๆหาย
<laughs> พุ่งหาย
ไม่มีใครตามเลยเคาะมา
ยังเป็นคนแรกของงานวันนี้ครับ น้องบอมจาก OTC โอเคแล้วค่อยคุยกัน นี่เป็นรางวัลสำหรับวันนี้ครับ อันนี้เป็นท็อป100จากงานเรือไฟลัน ขาดไม่ได้ครับโบ Energy Gel
เห็นอันนี้ใช้ไหมพี่ น้องซอใช้ไหม
ซอก็ได้รับสนับสนุนจากทีมโบเหมือนกัน ครับ
เห็นพี่มนต์เข้าไปดูด้วย ของ
เมื่อวานใช่ไหม
ดูมาหลายวันแล้วดูมาหลายวันแล้ว
เอ้าเหรอ อ๋อพี่เข้าไปไลฟ์สดของ
เอา100 โลใช่ไหม อ๋อ พี่ดู UBNT ดูมาหลายวันแล้ว อันตาเทียมบางอ่ะ
หลบแดดด้วยหลบแดดด้วยหลบแดดด้วย
ที่สองไป
สวัสดีครับคุณตำรวจ
วิ่งกลับแล้วพี่โหน่ง
ครับใช่ครับ
วิ่งกลับเลย
ใครไม่วิ่งกลับ
หน่อยมันจะกินเยอะต้องกลับเลยน่ะ
ก็กินยังไงเนี่ย สิพากันแรกเมื่ออยู่จะกินยังไงเนี่ย
บริทาไหนบริทาไหน
อันนี้ปลาว่างครับเคซี่รันเนอร์โอ้ยกินคือ
กินปลาข้ามปลาบ้าง
เพิ่มพลังครับเพิ่มพลัง
เสียอ้วนจาก น้องฮีครับ มาทุกงานที่ไม่พลาด นี่พี่อ้วนนะครับเป็นเพื่อนๆกัน เป็นเท่าแก่ใหญ่
สวัสดีครับ
ครับ อ้วนกินอย่างนี้ กินอย่างละบอก
กินนะครับกินโอ้หลายหลายคน
หำ โตฮะเฮียไปจากสนามเลยเด้อ หรือยังอยู่แต่ว่า <laughs> ซ้อมกิน โอ้ยหามเลย
ว่าจะส่งเข้าประกวด
อันนี้พี่ลือครับเคซี่รันเนอร์ครับ อันนี้น้องโอนนะครับน้องชายที่สอบติดนักเรียน
ไม่ได้ซ้อมเลยบารมีเก่า
เฮ้ยกี่ปีอีก2 ปีใช่ไหมเรียน2 ปี
ปีเดียว
ปีเดียวเหรอ
เรียนปีเดียวหลักสูตรปีเดียว
นี่เราเอาอาวุธอะไรไป
ม.6 ครับ
อาวุธม.6
ใช่ แป๊บเดียวหลักสูตรก็จะมั่วๆหน่อยเน้นเรียน เอาไปนั่งตักเด็ก
อันนี้สวัสดีครับพี่ก๊อฟ มาเร็ววันนี้ มาเร็วรีบๆเหมือนรีบ
ๆมาดักทางครับ
ฮะ
มาดัก
อันนี้พี่เอกสวัสดีครับพี่เอกครับนี่พี่เอกจากอบจครับ กลุ่มเคซี่ ฮะมันจะกลับจริงๆเลยนะ
คนวิ่งกลับแล้ว โอ้ยมันก็เฮ็ดคือไป
โอ้ยโอนแม่เราก็คิดว่าจะวิ่งกลับ
แดนไปก่อนแล้วก็พี่แล้วกลับไงครับประมาณแล้ว
เฮ้ย ได้ที่2เลยเหรอ <laughs> นี่น้องโตโต้ครับ ต่อจากพี่บอมเหรอ ครับโอ้เข้าหลังพี่บอมมา มาแล้วครับ กลุ่มสุดท้าย พี่ไอ้ทำไมรองเท้าใหม่เลยพี่ไอ้
มันบีบตรงเนี้ยผม
รองเท้าใหม่ด้วยครับ
พังแล้วครับอีกคู่นึง
ตรงไหนครับคุณหมอ ใช่ครับนี่ครับนี่โทษนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ
บีบตรงนี้เลยเนี่ยความรู้สึกตรงนี้เลย
เวลาวิ่งไปถ้าเป็นระยะมาราธอนผมว่าน่าจะมีปัญหาแหละ
ไปร้านแนะนำให้ไปร้านข้างโรงเรียนจีนนะครับแล้วก็ไปเลาะออกนิดนึงแล้วก็เย็บใหม่ มันจะได้เข้าเท้าเรา
เหมือนผ่าตัดเนาะ
ครับแล้วเราเลาะออกแล้วก็ขยายแล้วก็
ไอเดียดีจังพอผม แล้วจะเอาไหมจะเอาเหมือนผมไหม
เอาครับเอาครับ
เอาใช่ไหม
สีแสดสีแสดจะสีแสด ตามเร็วๆนะรองวดหน้างวดต่อไป
ครับ คุณหมอปู เหมือนหิวเลยอ่ะ กินน้อยแท้ไปเอาอีก
คนเนาะ ด้วยทุกคน
ได้ถ้วยทุกคน เราเน้นถ้วยเนี่ยถ้วยสีขาวๆนี่แหละเพราะเพื่อนก็ได้ด้วยกันเยอะ
ข้าวต้มอร่อยมากที่สุด
คุณหมูจากโรงพยาบาลอากาศอำนวยนะครับคุณหมอปูคนสวยมาร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะครับที่กลุ่ม ล้อโขงนครพนมจัด นะไม่พลาดครับสายบุญด้วยครับคุณหมอปู มากับ แฟน นักคู่รักสายวิ่งครับคู่รักนักวิ่งนะเนี่ย เราทานข้าวให้อร่อยครับ ครับผม
7 วัน 7 วันเท่านั้น
รุ่นอายุ
7 วัน
มีคนมารับ ไม่รู้
กินสมวิ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องฟุกครับ พี่ชาย ว่าออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ได้หมดของเรากันเอง ได้หมด ครับ
ออกสื่อไม่ได้เดี๋ยวเขาแบนผม ยิ่งคนติดตามยังไม่ได้นั่นเลยเดี๋ยวปิวซะแล้วเนาะ
เป็นไงแบน ยูทูบแบนอ่ะ
แบนก็ไม่กลัวครับเพราะตอนนี้แค่500คนเองคนติดตามถ้ามันไปปิวตอนที่แบบหมื่น 20,000อย่างเงี้ยโอ้
จะแบนเพราะอะไร
นี่ไง
อ๋อ
เพลงก็ใช่นะครับเพลงแล้วก็
ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เพลงลิขสิทธิ์แล้วก็พวกที่แบบพูดไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็จะโดน แต่เรายังไอ้นั่นอยู่ คนยังติดตามน้อยอยู่ ผมไม่รู้ว่ามีรางวัลถ้ามีรางวัลผมจะวิ่งมาเลยเนี่ย ไปแล้วเป็นกำลังใจให้กับ นักวิ่งหน้าใหม่นะครับครับ ก็ถือว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ผลพลอยได้ก็คือเนี่ยฮะถ้วยรางวัลเหนือกว่าอื่นใดก็ สุขภาพที่ได้มา
ผลพลอยได้ก็คือข้าวต้ม
ใช่ครับเราได้ทุกคนครับถ้วยข้าวต้ม
เดี๋ยวมาถ่ายรูป
อันนี้เป็นท็อป100นะครับเป็นตุ๊กตาท็อป100จากงานเรือไฟหลัน นี่ครับป๋าสุขภาพดีป๋าอายุเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้70เท่าไหร่แล้ว
ผม64
อ๋อ64อ๋อ
74 74คนนี้ครับ
นี่ครับป๋า74
74ครับ
สุดยอด 74น่าจะเยอะสุดในงาน
ครับ74
มาถึงสะพาน แข็งแรงครับป๋า แข็งแรงเหมือนเดิม แล้วผมเอามาทำอะไรเนี่ย อะไร โอ้ไม่ได้เดี๋ยวโดนปลิว นี่แอดวูดครับจากกลุ่มล้อโคงเป็นไงครับวันนี้
สัมภาษณ์ นั่นแหละถูกแล้ว
แล้วคุณแมม
พี่ข้าวยัง
เราต้องถามนายไหมหรือว่า <laughs> ต้องถามนี่คือแอดวูดที่เป็นแม่งานวันนี้
ครับผมวันนี้
ที่
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเรามาเยอะมาก
เหมือนเดิมครับข้างเหมือนเดิม
ข้างเหมือนเดิม
ผม
เนี่ยมีรางวัลด้วย พี่ตุ้มนับรางวัลมาจ่ายแล้ว
ต่อยอด
มาต่อยอด
มาต่อยอด
ครับ ครูแหม่มครับสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม สวัสดีครับครูแหม่ม สวัสดีครับครูแหม่มได้ที่เท่าไหร่
<laughs> หนูวิ่งเดียวก็มาก็ได้ถ้วย
มิน่าเร่งๆมา
ใช่ไม่
เร่งเหมาถ้วย
ไม่รู้เลย
แซวแซวแซว
เพราะว่ามันร้อน
ใช่เราต้องรีบนะครับต้องรีบกลับเข้ามาเพราะมันร้อน
มาก คอแห้งครับ <laughs> งานดีนะคะงานน่า
นะถือว่าจัด ก็เป็นงานในกลุ่มของพี่น้องเราชาวนักวิ่งนครพนมนะถือว่า มาสนุกปีหนึ่งอ่ะมีครั้งหนึ่งก็ถือว่ามาสนุกด้วยกันครับได้บุญด้วย ครับ
ดีค่ะดีค่ะ
นี่ครูแหม่มคนสวยครับจากโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับ ไม่ใช่คน ไปหาพี่สาว กันดีกว่า พี่แจ้ตักไม่หยุดเลย
เอาไข่อะไรไข่ตูม
พี่แจ้ตักไม่หยุดเลย พี่สาวคนสวยผมครับพี่แจ้ พี่แจ้ข้าวต้มอะไรครับวันนี้
ข้าวต้มหมูค่ะ
ข้าวต้มหมูนี่ดูสิ
มาเลยเด้อไม่อิ่มมาเติมได้นะคะงานนี้
มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย มีไข่ตูมไข่ต้ม
ครับ สวย
ถ้วยก่อนไหม
เดี๋ยวผมหยิบครับพี่แจ้ขอบคุณมาก ไม่ใช่สวยอย่างเดียวครับใจบุญด้วยใจดีด้วยต้องพี่แจ้ แฟนปากกวางครับ นะครับพี่สาวอีกคนหนึ่งก็มาช่วยกันนะครับ
ร้านซาลาเปานครบะหมี่
อ๋อครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณแทนพี่ๆน้องๆนักวิ่งเรานครพนมด้วยครับ มีซาลาเปาอร่อยๆจากร้านนคร บะหมี่ขึ้นชื่อครับซาลาเปาบะหมี่ขึ้นชื่อชื่อดัง ก็นักวิ่งหรือว่าพี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับมีโอกาสได้มานครพนมก็แวะนะครับร้านนครบะหมี่ เป็นร้านเก่าแก่นะครับต้นตำรับ ซาลาเปาอร่อย บะหมี่อร่อยนะครับ
นี่ปรุงครบเลยนะครับ
เนี่ยครับ
ปรุงแล้วค่ะ มีไข่เพิ่มนะคะใครจะใส่
สวัสดีครับครูดา
สวัสดีค่ะ
ครับนี่อีกคนหนึ่งครับผู้ใหญ่ใจดีจากกลุ่มหนองญาติรันนิ่ง ครับครูดาเอาอะไรมาวันนี้
ซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปา
กาแฟค่ะ
กาแฟด้วยนี่ครับ เจอกันทุกงาน
เจอกัน
อิ่มเพราะครูดาทุกงานเหมือนกันครับ ในกลุ่มหนองญาติ support ดีมากครับ
เอาเลยนะคะเนี่ยซาลาเปาเนี่ยอร่อย
ครับ เนี่ยคุยกันเรื่องของซาลาเปาอยู่ ขอบคุณครับอู้เยอะเยอะมาก
ไข่
ไข่ตูม
มันจะหมด
ต้องสองหน่วยไอ้หนุ่ม
นี่ไม่ต้องใส่ลายเพราะเขาใส่ใจแล้วมันอร่อย
นี่
ใช่ไหม
พี่หอยพูดได้ดีมาก
เชฟ
สงสัยต้องให้เพิ่มอีกถ้วยหนึ่งนะคะ
โอ้เยอะเยอะมากครับ
กินบ่ได้แล้วเดี๋ยวพัก
นี่มาฟังภาษาอีสานบ้านเฮานี่คนนครพนมก็จะว่าเว้าสำเนียงคือบ่คือไทยอื่นเว้าก็จะว่า โอ้คันซั่นสิว่าคนนครพนมบ่สันเนาะ ฮะ
เขาให้ตามหน้าตา
พูดไอ้แจกพูดไอ้มี่
อันนี้ต่ำๆลงได้ไหมต่ำๆลงได้ไหม
จริงเหรอ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องฝนครับ ไปไหนมา
ไปเอารถ
ไปเอารถ
โอ้ยได้การอยู่
อันนี้คุณหมอโอครับ
ค่ะ
คุณหมอโอคนสวย นี่ <laughs> ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆของนักวิ่งเราครับ นะครับข้าวต้ม เอานี้แทนได้ไหมเยอะเอานี้เลย
เยอะมันเยอะ
เอาเลย
มันเยอะนี่ราคาเพราะมันเยอะ ไข่อะใส่ไข่ต้องไข่สองฟอง
นี่ครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามาวิ่งวันนี้
ป้าแสงป้าแสงขอดูรางวัลหน่อย ป้าแสงได้ที่เท่าไหร่
อันนี้ประกอบส่วนมาคือสาร
นี่ คนแรกของผู้หญิงด้วยป้าแสงครับ ยินดีกับป้าแสงด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม แล้วก็แสดงความเสียใจกับป้าแสงด้วยที่คุณแม่ใช่ไหมครับที่
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เนาะที่เสีย
คุณแม่ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมพอดีลุงสตีฟเล่าให้ฟังอยู่ว่าป้าแสงกลับไปที่สหรัฐนะ เราเป็นเนี่ยป้าแสงเป็นแฟนของลุงสตีฟนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยครับ
นักวิ่งด้วยกัน
ครับเป็นคู่รักนักวิ่ง
อายุสูง
นักวิ่งด้วยกันแต่ไปก่อน
นักวิ่งสูง
วิ่งสูง
วิ่งสูง อายุก็ไม่ได้สูงนะลุงสตีฟยังไม่ได้อายุเยอะมากเท่าไหร่นะครับ
มีสูงเนาะมีแต่ตัวสูง
ตัวสูงใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวป้าแสงครับผมลุงสตีฟได้ป้ายด้วย จริงเหรอ อ๋อ9
หมายเลขสวยดีเนาะ
ใช่เลขมงคลเลขมงคลนะครับลุงสตีฟถ้าคนไทยเราจะเป็นเลขมงคลเลข9
เราเก็บไว้เฉพาะนะ
ใช่ครับ
เป็นลำดับเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ได้เลขนี้
ใช่ครับเลขมงคลด้วย พี่สาวคนสวยก็ได้ที่7นะครับทานอะไรหรือยังครับพี่ทานอะไรหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะขอบคุณค่ะมีนิดนึงเพราะปกติจะทำอะไรเอง
ครับ อ๋อ
กินเที่ยง
ครับครับ อ๋อครับครับผมครับ
ร้อน
เริ่มร้อนแล้วครับถ้านั้นก็ขยับไปอีกก็ได้พอผมว่าเดี๋ยวแดดมันส่องละ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนการรับรางวัลนะครับ
ลูกน้อยครับ
เดี๋ยวเราไปต่อกัน part ที่3นะครับ ในช่วงของรับรางวัลนะครับ